รอบแรกเขาโกยมาฟังนี่ครับอันนี้เขาก็จะโกยกับเพื่อนครับ มันก็เริ่มแตกเริ่มอันนี้แล้วครับ เริ่มละเอียด ก็มีขี้แห้งกับขี้เปียกผสมกันครับผม เขาโกยไปโกยมาเพิ่นก็สิแห้ง หมดส่วนนะครับสิบ่มีเปียกครับอันนี้ วิธีเฮ็ดไอ้ขี้งัวแห้งสไตล์เกาหลีครับ ใส่รถแมคโครโกยไปโกยมา บ่แม่นว่าโกยมื้อเดียวแห้งนะครับ มันก็ต้องใช้ระยะเวลา ใช้ระยะเวลาในการทำครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับเด้อ มือใหม่ครับผม นี่เขาก็เอาการทำงานเล็กๆน้อยๆในเกาหลีมาฝากครับ วิธีการจัดการของประเทศเกาหลี อันนี้คือเป็นแต่ละคอกสิมีโกดัง ไว้ขี้ของไผของมันครับ เสียไว้ข้างนอกบ่ได้ครับ บ้านเขา กฎหมายครับผมไม่เอาไว้ข้างนอก ต้องเอาไว้ในที่ มุงหลังคา เท่านั้นครับ นี่ครับเริ่มละเอียด แล้วเขาโกยกลับไปกลับมา ถามว่าอากาศหลายบ่โคตรหลายเลยครับ อากาศ สำหรับคลิปนี้ก็มาฝากส่ำนี้แหละครับผม